อันนี้ก็กวนอิมเนาะจ้ะเนาะกวนอิมจ้ะ กวนอิมเนาะจ้ะเนาะอันนี้ เจ้ากวนอิมเนาะจ้ะพี่น้อง วานคอแล้วก็แล้วก็ สาวหน่อยป้าแป้งเนาะพี่น้องสาว สวัสดีจ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งผืนมงคลนะจ้ะเด้อ ยีท่องมีบ้านสวยงามจ้ะพี่น้องสวยงามสวยงาม มีแต่ผืนไม้มงคลจ้ะพี่น้อง ผืนไม้มงคลเบิดเลยจ้ะ สวยงามจ้า เชิญชมกันได้จ้ะพี่น้องมาเด้อ ยายทองกับหูแน่บ่หูแน่เด้อจ้ะแต่ละบ้านจะเอิ้นบ่คือกันนะจ้ะพี่น้องมีผืนมงคลหลายหลายอย่างจ้ะพี่น้อง เชิญชมกันได้จ้ะเด้อนี่ ผืนไม้มงคลจ้า ของยายทองเองจ้ะพี่น้องจ้า สวยงามแฮงมีแต่ผืนไม้มงคลจ้าอันนี้ก็ร่างเงินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เอิ้นว่าหวานอหย่างเนาะ จำบ่ได้จ้ะพี่น้อง แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เนาะจ้ะพี่น้อง แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เนาะจ้ะพี่น้อง น้องเอ้ย จะเรียกมาคือกันนะจ๊ะเนาะ สวยงามจ้าสวยงาม พืชไม้มงคลสวยงามจ้า นี่คืออย่างน้อยท่องจะบ่ได้นอเนาะ เป็นสีมงคลจ้ะพี่น้องมีแต่ผืนไม้สีมงคลเบิดจ้ะพี่น้องพี่น้องมีแต่ ผืนไม้สวยงามเลยจ้ะพี่น้องสวยงามสวยงามจ้า นี่คืออย่างน้อยท่องจะบ่ได้นอเนาะ เป็นสีมงคลจ้ะพี่น้องมีแต่ผืนไม้สีมงคลเบิดจ้ะพี่น้องก็ขอบพระคุณอย่างมากมายเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดหัวใจให้ช่องน้ำจ้ะพี่น้องกดหัวใจให้น้ำนะจ้ะพี่น้อง กดหัวใจให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้จ้ะเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้ะเนาะเอิญนั่งกวักจ้ะ นั่งคุ้มอีกอีกก็มีคือกันคล้ายๆกับนั่งกวักแหละจ้ะพี่น้อง อันนี้คือต้นต้นเงินจ้ะต้นเงินจ้ะ ขวดซับเนาะจ้ะเนาะหวานขวดซับเนาะจ้ะเนาะ ยายทองกับหูบ่เบิดบ่เบิดปานใดจ้ะพี่น้องพอลืมชื่อ มีแต่พืชไม้มงคลจ้ะอันนี้เสน่ห์จันทร์เนาะจ้ะเนาะ เสน่ห์จันทร์บ้านข่อยเอิ้นเสน่ห์จันทร์เนาะจ้ะเนาะ เอาล่ะค่ะพี่เนียว ว่านคอแล้วก็แล้วก็ สาวน้อยปะแป้งเนาะพี่น้องสาวน้อย เป็นจั่งใดน้อถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี้จ้ะพี่น้องสวยงามจ้ะพี่น้องสวยงามสวยงาม มีแต่พืชไม้มงคลจ้ะพี่น้อง พืชไม้มงคลเบิดเลยจ้ะ สวยงามจ้า หน่อยว่าแป้ง พี่น้องคิดก่อนอิ่มป่ะจ้ะกวนอิมขาวนี่อันนี้อันนี้คือนางคุ้มจ้ะนางคุ้ม นางกวักว่านคอแล้วก็แล้วก็ สาวน้อยปะแป้งเนาะพี่น้องสาวอันนี้ก็เอิ้นว่าว่านอิหยังน้อ จำบ่ได้จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เอิ้นว่าว่านอิหยังน้อ จำบ่ได้จ้ะพี่น้อง เชิญชมกันนะจ้ะพี่น้องเชิญชมกันจ้าหน่อยว่าแป้ง พี่น้องคิดก่อนอิ่มป่ะจ้ะกวนอิมขาวนี่อันนี้อันนี้คือนางคุ้มจ้ะนางคุ้ม นางกวักพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้จ้ะเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อันนี้ว่านขอดจ้ะบ้านข่อยเอิ้นบ้านว่านขอดจ้ะพี่น้อง ขอดซับนะจ้ะเนาะ พี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้จ้ะเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อันนี้ว่านขอดจ้ะบ้านข่อยเอิ้นบ้านว่านขอดจ้ะพี่น้อง ขอดซับนะจ้ะเนาะ เออพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ้า สวยงามจ้าสวยงาม เชิญชมกันได้จ้ะพี่น้องมาเด้อ ยายชอบกับหูแน่บ่หูแน่เด้อจ้ะจ้ะแต่ละบ้านจะเอิ้นบ่คือกันนะจ้ะพี่น้องพี่น้องมีแต่ พืชไม้สวยงามนะจ้ะพี่น้องสวยงามสวยงามจ้า เชิญชมกันได้จ้ะพี่น้องมาเด้อ ยายชอบกับหูแน่บ่หูแน่เด้อจ้ะจ้ะแต่ละบ้านจะเอิ้นบ่คือกันนะจ้ะพี่น้อง ว่านคอแล้วก็แล้วก็ สาวน้อยปะแป้งนะพี่น้องสาวน้อย อันนี้ก็กวนอิมเนาะจ้ะเนาะกวนอิมจ้ะ กวนอิมเนาะจ้ะเนาะอันนี้ เจ้ากวนอิมเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะเนาะเอิ้นนางกวักจ้ะ นางคุ้มอีกอีกก็มีคือกันคล้ายๆกับนางกวักล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือต้นต้นเงินจ้ะต้นเงินจ้ะ อันนี้ว่านขอดจ้ะบ้านข่อยเอิ้นบ้านว่านขอดจ้ะพี่น้อง ขอดทรัพย์เนาะจ้ะเนาะ กดไลค์กดแชร์งามจ้า อันนี้ไอ้กวนอิมเนาะจ้ะเนาะ สาวน้อยปะแป้งจ้ะนั่นสาวน้อยปะแป้งเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องมีแต่ พื้นไม้สวยงามเนาะจ้ะพี่น้องสวยงามสวยงามจ้า เชิญชมกันนะจ้ะพี่น้องเชิญชมกันจ้า เชิญชมกันนะจ้ะพี่น้องเชิญชมกันจ้าพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ้า สวยงามจ้าสวยงาม น้องเอ้ย จะเรียกมาคือกันนะจ้ะเนาะ สวยงามจ้าสวยงาม พืชไม้มงคลสวย สวยงามจ้า ขวดซับเนาะจ้ะเนาะหวานขวดซับเนาะจ้ะเนาะ ยายทองกับหูบ่เบิดบ่เบิดปานใดจ้ะพี่น้องพอลืมชื่อ กดไลค์กดแชร์ พี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้จ้ะเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่อีกจ้ะพี่น้องเอ้ย จะเรียกมาคือกันนะจ้ะเนาะ สวยงามจ้าสวยงาม พืชไม้มงคลสวย สวยงามจ้า ขวดซับเนาะจ้ะเนาะหวานขวดซับเนาะจ้ะเนาะ ยายทองกับหูบ่เบิดบ่เบิดปานใดจ้ะพี่น้องพอลืมชื่อ มีแต่พืชไม้มงคลจ้าอันนี้ก็ร่างเงินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งผืนมงคลนะจ้ะเด้อ ยายทองมีบ้านเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกจ้ะพี่น้องสวยงามจ้ะพี่น้องสวยงามสวยงาม มีแต่ผืนไม้มงคลจ้ะพี่น้อง ผืนไม้มงคลเบิดเลยจ้ะ สวยงามจ้า มีแต่ผืนไม้มงคลจ้าอันนี้ก็ร่างเงินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขวดซับเนาะจ้ะเนาะหวานขวดซับเนาะจ้ะเนาะ ยายทองกับหูบ่เบิดบ่เบิดปานใดจ้ะพี่น้องพอลืมชื่อ มีแต่พืชไม้มงคลจ้ะอันนี้เสน่ห์จันทร์เนาะจ้ะเนาะ เสน่ห์จันทร์บ้านข่อยเอิ้นเสน่ห์